สวัสดีครับ คลิปนี้ทีมงาน POSPOS มาแนะนำฟีเจอร์ราคาขายสินค้าไม่รวมภาษีมูลค่าเพิ่ม นะครับสำหรับลูกค้าที่ใช้งานระบบขายหน้าร้าน POSPOS อยู่แล้วเนี่ยจะทราบอยู่แล้วว่าราคาขายสินค้าที่เราลงไปในระบบนะครับ สมมุติว่าเป็นราคานี้เค้กช็อกโกแลตสตรอเบอรี่ราคาหนึ่งร้อยยี่สิบเก้าบาทนะครับ ราคาขายสินค้าตัวนี้จะมีการรวม VAT หรือก็คือรวมภาษีมูลค่าเพิ่มเข้าไปแล้วนะครับ อัตราภาษีก็ตามที่เราตั้งไว้ที่ร้านค้า นะครับ ทีนี้เนี่ย ฟีเจอร์นี้มันจะมาตอบโจทย์ลูกค้าที่มีการใช้งานแบบว่า ต้องมีการบวกภาษีมูลค่าเพิ่ม ต้องมีการบวก VAT เนี่ยเข้าไปที่ราคาหนึ่งร้อยยี่สิบเก้าบาทอีกทีหนึ่ง นะครับ วิธีการตั้งค่านะครับ เราจะต้องเข้าไปตั้งค่าที่ตรงไหนนะครับ ก็ในคลิปนี้เนี่ย วันที่หกเดือนเจ็ดนะครับ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ ใช้ งานได้ทั้ง Windows Android แล้วก็ iOS เลยนะครับ สามารถดูที่คลิปนี้ได้เลยนะครับ ว่าต้องเข้าไปตั้งค่าที่ตรงไหน นะครับ ก็ ตั้งค่า นะครับ ให้เราเข้ามาที่หลังร้านก่อนนะครับ ไม่ว่าจะเป็นระบบอะไรก็ตามนะครับ ให้เราเข้ามาที่ส่วนของหลังร้าน นะครับ พอเข้ามาที่ส่วนของหลังร้านแล้วนะครับ เราก็กดไปที่ตั้งค่าตัวนี้ นะครับ ถ้าสมมุติลูกค้าเข้ามาเนี่ย เราไม่เจอตั้งค่าการแสดงผลตั้งค่าข้อมูลติดต่อตั้งค่าวิธีชำระตั้งค่าภาษีเนี่ย เราอาจจะไปกดตั้งค่าผิดที่นะครับ มันอาจจะเป็นการตั้งค่าเครื่องพิมพ์ หรือว่าการตั้งค่า หน้าขายนะครับ ซึ่งเราจะไม่ตั้งค่าตรงนั้นนะครับ ก็เข้าหลังร้านให้เรียบร้อย หลังร้านหลังบ้านนะครับ แล้วก็มาที่เมนูตั้งค่าของหลังร้านหลังบ้านนะครับ มาที่ตั้งค่าภาษีนะครับ พอเรากดเข้ามาที่ตั้งค่าภาษีนะครับ มันจะมีเมนูหนึ่งมีหัวข้อหนึ่งเพิ่มขึ้นมานะครับ หัวข้อชื่อว่าสินค้ารวมภาษีมูลค่าเพิ่มใช่หรือไม่นะครับ ก็ดั้งเดิมของระบบเนี่ย ระบบจะติ๊กไปที่คำว่าใช่นะครับ ก็หมายถึงว่าราคาขายที่เรากรอกไปเนี่ย อันนี้รวมภาษีแล้วนะครับ ถ้าต้องการที่จะให้ระบบเนี่ย บวกภาษีเพิ่มจากราคาขายที่เราตั้งไว้อีกทีหนึ่งนะครับ ก็คลิกคำว่าไม่นะครับ สินค้ารวมภาษีมูลค่าเพิ่มใช่หรือไม่ เลือกเป็นไม่นะครับ แล้วก็กดบันทึกเพื่อให้ระบบจำการตั้งค่าตัวนี้อีกทีหนึ่งนะครับ การตั้งค่าตัวนี้เนี่ยสำหรับ ลูกค้าที่มีการใช้งานหลายสาขา นะครับ การตั้งค่าตัวนี้จะอยู่แค่สาขาเดียวนะครับ ก็คือที่สาขาที่คุณลูกค้าทำนะครับ สมมติผมทำที่เบเกอรี่นะครับ มันก็จะอยู่แค่ที่เบเกอรี่ นะครับ ทีนี้เดี๋ยวผมไปขายให้ดู นะครับ อ่ะ ยกตัวอย่างนะครับหนึ่งร้อยยี่สิบเก้าบาทเค้กช็อกโกแลตเมื่อกี้ นะครับ ราคาสินค้าในตะกร้านะครับหนึ่งร้อยยี่สิบเก้าบาทเหมือนเดิมนะครับแต่ราคาสุทธิท้ายบิลที่ผมจะจะต้องชำระจริงๆเนี่ยก็คือหนึ่งร้อยสามสิบแปดบาทเห็นไหมครับว่ามันมีการบวก ภาษีตามอัตราภาษีที่เราตั้งไว้เมื่อสักครู่นะครับอย่างเมื่อกี้ถ้าลูกค้าดูทันผมตั้งไว้ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ มันก็บวกเข้าไป เจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับก็อันนี้จะเป็นของเว็บนะครับของ iPhone iPad เนี่ยก็จะคล้ายๆแบบนี้นะครับ สำหรับ Windows นะครับ ก็หลังจากที่ตั้งค่าเสร็จเรียบร้อยนะครับก็กดอัปเดตข้อมูลหนึ่งทีนะครับเพื่อดึงข้อมูลล่าสุดลงมาก่อน นะครับหลังจากนั้นเนี่ย เราก็ลองทดสอบขายดูนะครับ อ่ะเห็นไหมครับเค้กช็อกโกแลตสตรอเบอรี่เนี่ยราคาในตะกร้าหนึ่งร้อยยี่สิบเก้าบาทแต่ไปราคาสุดท้ายที่ผมต้องชำระจริงๆเนี่ยก็คือหนึ่งร้อยสามสิบแปดบาทตัวนี้ นะครับอันเนี้ยพอผมกดชำระเงินนะครับกดชำระเต็มเห็นไหมครับยอดที่ผมต้องชำระก็จะเป็นหนึ่งร้อยสามสิบแปดบาทนะครับทีนี้เนี่ยเดี๋ยวผมให้ดูการตั้งค่านิดนึงนะครับ สมมติว่าลูกค้าใช้งาน Windows แล้วกดไปเนี่ยกดตั้งค่าแต่ไม่เจอตั้งค่าภาษีแบบที่ผมทำเมื่อต้นคลิปนะครับก็คือลูกค้าอาจจะไปกดผิดที่อาจจะมากดตั้งค่าตรงนี้นะครับหรือที่อื่นๆที่ไม่ใช่ตั้งค่าจากหลังหลังบ้านหลังร้าน นะครับเราก็ต้องเข้าหลังบ้านหลังร้านก่อนนะครับ อ่ะแบบนี้นะครับแล้วเราถึงจะเข้าตั้งค่าจากตรงนี้อีกทีหนึ่ง นะครับ ให้ มันถึงจะสามันถึงจะเจอตั้งค่าภาษีแบบที่ผมทำเมื่อต้นคลิป นะครับ ก็ประมาณนี้สำหรับ Windows นะครับส่วนของ Android นะครับ Android เนี่ยอันนี้ผมใช้โปรแกรมจำลองนะครับแต่การ แสดงผลเนี่ยการตั้งค่าก็เหมือนเดิม นะครับ สมมุติว่า อ่ะผมตั้งค่าผมตั้งค่าแล้วก็กดอัปเดตข้อมูลหนึ่งทีนะครับดึงข้อมูลล่าสุดลงมาก่อน หลังจากนั้นนะครับก็ทดสอบขายสินค้านะครับ สินค้าชื่อว่าบราวนี่ช็อกโกแลต อ่ะเค้กช็อกโกแลตสตรอเบอรี่นะครับขออภัยครับ มันก็จะมีการบวกภาษีเข้ามา เห็นไหมครับ อ่ะแต่เนี้ยเครื่อง Android ผมมีตั้งปัดเศษไว้มันก็จะมีปัดเศษนะครับ ราคาที่ผมต้องชำระจริงๆนะครับหนึ่งร้อยสามสิบแปดนะครับไม่ใช่หนึ่งร้อยยี่สิบเก้าเพราะว่ามีการ บวกภาษีเพิ่มเข้าไปนะครับบวก แวต เพิ่มเข้าไป ทีนี้นะครับก็เดี๋ยวให้ดูการตั้งค่านะครับว่าต้องกดยังไงนะครับสมมติว่าลูกค้าใช้งาน Android นะครับแล้วการตั้งค่าเนี่ยมากดตั้งค่าจากตรงนี้เนี่ยมันจะไม่เจอตั้งค่าภาษีนะครับอันนี้เป็นการตั้งค่าของฝั่งหน้าร้านเขา นะครับลูกค้าก็จะเป็นที่จะต้องกด ไปที่ระบบหลังบ้านก่อน นะครับ มาที่ระบบหลังบ้านนะครับ ก็ถ้าเห็นเมนูแบบนี้เนี่ยก็น่าจะคุ้นๆแล้วนะครับ ก็ตั้งค่าภาษีตรงนี้เลยนะครับเนี่ยกดเข้าไปที่ตั้งค่าตรงนี้ก่อน แล้วก็ตั้งค่าภาษีประมาณนี้นะครับ ก็สำหรับคลิปนี้เท่านี้ครับ สวัสดีครับ